เอาละครับสวัสดีวันอาทิตย์นะครับ จากร้านท.มอเตอร์ประโคนชัยของเรานะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ พอดีมีญาติมาเยี่ยมนะครับ ก็เลยวันอาทิตย์ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ พอดีมีสระน้อยๆ ที่อยู่หลังร้านนะครับ ก็เลยลองสูบดูนะครับ โดยใช้ไดโว ว่าจะมีปลาหรือไม่ นี่นะครับ ทุ่งนานะครับ หลังร้าน ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ พอกินหรือไม่
เอากินได้พอกินเลย
โปรดคอยติดตามชม หรือใครที่ว่างๆอยู่ในละแวกนี้ก็มาช่วยจับได้เลยนะครับ
ไม่วางตัว
มันจับไม่ได้
คิดว่าน้ำน้อยนะครับ ก็เลยเอาไดโวแค่ 1 นิ้วมานะครับ ปกติเรามีทุกอย่างนะครับ ทั้งเครื่องสูบน้ำ Honda ขณะนี้ก็คงไม่มีปัญหานะครับ อุปกรณ์ใส่ปลานะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ จะเต็มทั้งหมดหรือไม่
ไม่พอต้องไปเอา
นู่นทางนู้นอีก เอานะครับ ใกล้แห้งแล้ว แต่ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่า เอานะครับ และแล้วก็แหม เห็นแต่ปลาซิวกับปลาอะไรนะลุงประหยัด
ปลาสลิด
ปลาสลิดครับ กับปลาซิวเยอะที่สุด ปลาตัวใหญ่อาจจะมีบ้างนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ให้มันแห้ง 100% บอนตรงนี้ ได้ปลาจังหวาปลาซิว โอ้ นั่นนะครับ ปลาสีทองทองนะครับ ลุงประหยัดปลาใน ลุงประหยัด ปลาในนะครับ สีทองทอง นี่ <laughs> ที่เห็นนะครับ ใหญ่ตัวเดียวนะครับ แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ อย่าพึ่งว่าตัวเดียว เพราะตัวนี้มันเป็นสีทองทองเหลืองๆ เลยเห็นง่าย เอาไปก่อนนะเชฟ
ครับผม โอ้
รวมตรงปากไอ้นี่เนาะ ไหนครุน่ะ เอามารอง
งาน ปลาเล็กปลาน้อย สารพัดปลาก็เยอะนะครับ
ตายเร็วพวกนี้
ปลาตัวน้อยเยอะนะครับ อุ๊ย เฮ้ย ปลาหมอเทศครับ
เมื่อแต่ครูโมสนาที่เป็นประโภค เอาเทออก
ปลาหมอตัวใหญ่ๆเลย
ปลาหมอไปจับ
ปลาหมอใหญ่ๆได้มาสรุปอีกที น้ำแห้งแล้วนะครับแล้วก็จับปลาไปแล้วเป็นบางส่วน มือกล้องมัวจับปลาครับเลยไม่มีใครถ่ายให้โอ้ยเดี๋ยว โอ้อันนี้เพิ่งได้โอ้รู้ไหม หมอเลยหมอเทศหมอเทศ
ครับนี่
มีแต่ปลาหมอเทศครับ ตัวใหญ่นะครับ
วิ่งขึ้นหมดเลย
วันนี้ลุงประหยัดลุยเต็มที่นะครับ แล้วไม่ได้กินข้าวเที่ยงด้วย <laughs> เห็นน้ำว่าน้อยดูถูกน้ำนะครับผลสุดท้ายกว่าจะแห้ง <laughs> ท่านหัวหน้านะครับ
อืม
ไอ้ <laughs> ไม่มีการเหนื่อยนะครับเต็มที่ถ้าเรื่องจับปลา <laughs> ลุยครับพวกเราสองคน
เออได้ ได้หมด
ส่วนมากจะเป็นหมอเทศเนาะหมอตัวใหญ่อะ นี่ นะครับ ในที่สุดก็เสร็จ แต่ปลาจับยังไม่หมดนะครับคอยพรุ่งนี้จับอีก เพราะ เหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวอันนี้เอาไปใส่นู่นอีกก่อนที่ล้างอีกรอบหนึ่งค่ะหลายรอบแล้วล้าง 4-5 รอบมีแต่โคลน ก็ต้องเอาออก
ครับส่วน พวกแม่ครัวก็ไม่ธรรมดานะครับ หนีไปหนึ่งตัว หนีอีกแล้วหนึ่งตัว นะครับสำหรับปลาตัวน้อยๆที่ ยัง มีชีวิตอยู่ ก็จะเอาไปปล่อยอีกสระหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสระใหญ่ เรามีสระใหญ่อยู่3สระอีกนะครับ อันนี้แผนกอะไรครับนี่
อันนี้แผนกแม่ครัวค่ะ
ทำอะไรบ้างครับเดี๋ยวไปดูหน่อย นะครับทอดปลาเล็กปลาน้อยปลาซิวปลาสร้อยนะครับ ไหนดูก่อนที่ทอดเสร็จแล้ว น่านกรอบอร่อยเลยครับนี่ โอ้คลุกเกลือทอด กรอบอร่อยนะครับโอ้ยเอามือเปื้อนไปจับปลาเขาเลยนี่ ส่วนหลานก็ อ้าวแบ่งปันครับขอบคุณครับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้ามีโอกาสก็เชิญนะครับวันนี้เย็นนี้ มาชิมปลาด้วยกันนะครับ สภาพแต่ละคนนะครับ
เล่นๆนะคะ
เอ็งโยเวนี่เดี๋ยว
อันนี้เป็นไตรนู่น
เล่นๆค่ะ
มีเมื่อกี้มี
เดี๋ยวขังไอ้
เทใส่
กีถนัดหนักทองยัง
นะครับส่วน
ปลากี่กับถนัดก็อีกความจะร้อยตรงเริ่ม
มะเขือเทศ กะเพรา พริกก็อยู่ไม่ไกลนะครับไม่ต้องเดินไกลอยู่ตรงนี้มีหมดเลย
ได้ตรงนี้เลยยายจะเอาไปไว้
ไม่ว่าจะเป็นพริก ทุกพริกครับ พร้อมด้วยมะเขือนะครับมีอยู่แล้วที่นี่ พร้อมกะเพรานะครับ เครื่องปรุงพร้อมนะครับเครื่องปรุง
มีต้ม อาบน้ำล้างตัวนะครับ
นะครับส่วนปลาตัวเล็กตัวน้อยที่รอดชีวิตครับก็ เอามาลงสระนี้นะครับลงคลอง เป็นคลองเลี้ยงปลานะครับ แล้วก็มีสระใหญ่อยู่อีก2สระ ไป ลองโยนหัวอาหารดูนะครับ พระอาทิตย์ยามค่ำ แผนกปิ้งย่างนะครับวันนี้มืออาชีพปิ้ง
ถ่ายแล้วนี่โชว์นี่ฟัง
นะ นี่ โทษนะมาเพีย นี่นะครับโอ้โห เอาคนปิ้งจะกินน้ำอะไรดีครับ
น้ำลำไย
โอเคเดี๋ยวจัดให้ที่นี่มีน้ำลำไยครับ
หวานหวาน
นี่ จัดน้ำลำไยครับวันนี้ ครับผม เย็นซ่าชื่นใจน้ำลำไยยี่ห้อนี้
โอ้หวานเจี๊ยบเลย
ส่วนทางแม่ครัวทางนี้นะก็แน่ต้มปลานะครับปลาอะไรครับ
ปลาในครับ
โอ้โหปลาใน
นี่ดูสิคะ
ไหนขอดูหน่อยครับ กำลังลงมือครับยังไม่สุก
ผม
ถ้าสุกแล้วรสชาติจะเป็นยังไงเนาะ
อร่อยสิคะ อร่อยสิ
โอ้โหปลาชิ้นใหญ่ๆ ต้มแซ่บนะครับ น้ำซดจะเปรี้ยวๆ เผ็ดๆนิดๆนะครับ ในที่สุดต้มปลาก็สุกเรียบร้อยนะครับโอ้รสชาติน่ากิน ด้วยแม่ครัว สุกยังครับ
ลองชิมดูไม่รู้ยังไง
ฝีมือแม่ครัวจะเป็นยังไงเนาะขอชิมหน่อยนะครับ
เอาล องชิมได้ค่ะลองเลย
ครับผม
ดุกดิก ดุกดิก ดื้อหน้าดุกดิก มองถามหมาตัวใหญ่นะเนี่ยเอาไปเลี้ยงเลย เด็กตัวใหญ่อย่างนั้นเลย ถามตัวใหญ่มาก หน่วยพันใหญ่ ยังเคยมือตุจึงเยอะ
ชาติอร่อยมากครับฝีมือแม่ครัวเนี่ย
เช
แจ๋วเลยนะคร
ฟชวนชิม
ั บ แม่ครัวลองซดน้ำดูสิครับของตัวเองที่ทำอ่ะ
มันก็ร้อน
เปล่าๆเลยชิม นะครับแม่ครัวชิมเองครับทำเองชิมเองครับ เป็นยังไงครับ
อร่อยมากเลย
ฝีมือตัวเองนะครับ หากพี่ๆน้องๆหรือว่า เพื่อนๆนะครับ วันนี้เย็นนี้
ทุกคนลุย
มีโอกาสก็แวะเวียนมาได้นะครับที่ท.มอเตอร์ประโคนชัยนะครับ
ข้าวเลย
ยินดีต้อนรับนะครับ